เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมธรรมทายาท 2 มหารัตนวิหารคต 11 วัดพระธรรมกาย ได้มีพิธีปิดโครงการอบรมพระพี่เลี้ยง รุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ซึ่งก่อนจะทำพิธีปิดการอบรมในครั้งนี้ พระถาวร ถาวโร หัวหน้าฝ่ายหลักสูตรการอบรม ได้มาให้โอวาทในเรื่องความสันโดษต่อตนเองกับหมู่สงฆ์และหลักการบริโภคเพื่อเกื้อกูลแก่การประพฤติพรหมจรรย์ จากนั้นพระครูสังฆรักษ์ปรเมศ ปรมัสสจโจ ผู้อำนวยการสำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกาย ได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีปิดการอบรม นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้กล่าวให้โอวาทในหัวข้อเรื่องการอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข โดยเริ่มต้นจากการรักษาใจด้วยการภาวนาสัมมาอรหัง และฝึกนิสัยด้วยการมีความสุข การจับดี การกล่าวขอบคุณ ขอโทษ และการสวัสดี เพราะสิ่งเหล่านี้เมื่อได้ฝึกทำบ่อยๆ จะกลายเป็นนิสัยที่ดีติดตัวไปตลอด และหลังการปิดอบรมทุกรูปยังได้รับหนังสือพร้อมดวงแก้วจากพระอาจารย์ที่มาให้การอบรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ.